ศรสวรรค์ ภู่วิจิตรนะคะอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติ ปัจจุบันเป็นผู้ประกาศที่ช่อง เจ็ด HD ค่ะ จริงๆ ก่อนหน้านี้ไม่ออกกำลังกาย ก็เป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่ทำงานรับลูก แล้วก็ลืมเรื่องการออกกำลังกายไปเลย มาวันหนึ่งได้รับมอบหมายให้ไปตามพี่ตูนค่ะ ซ้อมประมาณ ยี่สิบ วันเกือบตาย สิบหก โล วิ่งวิ่งอยู่ช่วงหนึ่งก็รู้สึกว่าเจ็บข้อเท้า หมอก็เลยบอกว่าโอเค คุณหมอคิดว่าควรจะพักนะคะ เพื่อที่จะให้มันหาย เพราะว่าเป็นแบบนี้มาสามรอบ แล้วถ้าไม่อยากให้แรงหมด คุณไปว่ายน้ำสิ ก็นั่นแหละค่ะ จุดประกายให้ว่าเราต้องออกกำลังกาย ปีที่แล้วเพื่อนๆในกลุ่มเขม้าก็บอกว่าอายมาว่ายน้ำแข่งแมตช์อาวุโสไหม ซึ่งก็เป็นสมาคมว่ายน้ำจัดก็เลยโอเค แล้วก็แข่งนั่นคือครั้งแรกที่กลับมาแข่งขันว่ายน้ำเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว ก็คือว่าเราก็ต้องพัฒนาตัวเอง เท่าที่เราจะทำได้เท่าที่เวลาเราจะอำนวย เผื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะติดทีมชาติอาวุโสอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นที่ออกกำลังกายที่มันมีระบบระเบียบมาก ก้าวเดินมาน้องก็แบบยิ้มแย้มแจ่มใส ชอบที่สุดคือสะอาดมากๆ ตอบโจทย์คนที่อยากมาออกกำลังกายทุกๆรูปแบบฟิตเนสที่มัน perfect สำหรับคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ